คนทุกสิไปเหยียบ มาก แต่ว่าล่ะ
อย่าเล็งด้วยข้อมูล มันสิบ่ครบ อย่าเล็งด้วยข้อมูล มันสิบ่ครบ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ
โอเคครับ
มันก็หล่นเติบอยู่มันจังไปได้เว้ย
อ๋อมันเป็นยังไงบ้างครับตอนเกิดพายุขึ้น
โอ้ยสั่นเบิดเหนียวกับหลานสั่นอยู่โหลดโดดอยู่
ยังว่าดึงหน้าตาก็ไม่หน้าตาก็สิไปดึงลูกว่าหน้าตาบ้านกูไปแล้วบ้านกูไปแล้ว
อืม
จังไดมันไปไรจังไดนาขวมม้วนนี่ไปจังไดไปตกอยู่กลางเดินนั่น
ครับ
อยู่ที่พ่อเดือนหุ่น
แล้วยายไปหลบไหนครับทีนี้ ยายไปหลบอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
อะไรก็ได้
ยายไปหลบอยู่ตรงไหนครับทีนี้ หลบ
นี่หลบอยู่ตรงนี้นี่
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันยังกระเทียกันนะหลบอยู่มันก็ล้มเนาะมันมันตีเขามันก็เปียกมันนั่นเปียกเบิดเปียกสาดเอาลงมาตรงนี้ตรงนี้
ครับ
ตู้ตรงนี้ไม่รู้อะไรจะอ่านเลย
ตู้หาหกหลังถึงเนี้ยโอ๊ย